กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ ช่วงนี้พลอยเองก็มีคำถามในใจนะคะ เวลาเห็นคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันเลย บางคนรวย บางคนจน บางคนแข็งแรง บางคนเจ็บป่วยตั้งแต่เด็ก พลอยก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
สวัสดีพลอย และผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ คำถามนี้ดีมาก เป็นคำถามที่คนโบราณก็สงสัย คนปัจจุบันก็ยังสงสัย พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตอบไว้ชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดขึ้นเพราะกรรม หรือการกระทำที่เราทำไว้
แสดงว่า กรรมคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือคะอาจารย์ เหมือนเราทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นครับพลอย พลอยต้องเข้าใจก่อนว่า กรรม แปลว่าการกระทำที่มีเจตนา ไม่ใช่ชะตาลิขิต ไม่ใช่สิ่งที่ใครมากำหนดไว้ให้ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาคือกรรม คือสิ่งที่เราคิด ตั้งใจ แล้วลงมือทำทางกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้จะสร้างผลไว้กับจิต และผลนั้นก็จะกลับมาหาเราทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
อ๋อ อย่างเช่น ถ้าเราทำดีก็ได้ผลดี ถ้าทำชั่วก็ได้ผลชั่ว อย่างนั้นหรือคะอาจารย์
ถูกต้องครับ การเกิดมาเป็นหญิงหรือชาย เป็นมนุษย์หรือสัตว์ เป็นคนรวยหรือจน ล้วนแล้วแต่สัมพันธ์กับกรรมในอดีต แต่ก็อย่าลืมนะพลาย ว่าถึงเรามีผลกรรมเก่า แต่เราไม่หมดสิทธิ์แก้ไข ปัจจุบันนี้เรากำลังทำกรรมใหม่อยู่ทุกวัน กรรมใหม่นี่แหละที่จะกำหนดอนาคตเรา
อาจารย์คะ แต่พลอยเคยได้ยินบางคนบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเพราะกรรมเก่า พลอยเลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยนี่คะ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าปลงใจว่าทุกสิ่งเป็นเพราะกรรมเก่า จริงๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีปัจจัยหลายอย่าง ไม่ใช่กรรมอย่างเดียว เช่น กรรม คือการกระทำของเรา จิต คือสภาพจิตใจ เช่น ความเครียดก็ทำให้ป่วยได้ อุตุ คือดินฟ้าอากาศ อุบัติเหตุจากธรรมชาติ พีชนิยาม คือพันธุกรรม เช่น บางโรคถ่ายทอดจากพ่อแม่ ธรรมนิยาม คือกฎธรรมชาติ เช่น ไฟย่อมร้อน น้ำย่อมไหลลงต่ำ ดังนั้นอย่าโทษกรรมเก่าอย่างเดียว เราควรใช้ปัจจุบันแก้ไขได้
ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังขึ้นนะคะอาจารย์ อย่างนั้นสิ่งสำคัญก็คือการสร้างกรรมดีในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยพลอย การทำกรรมดีในปัจจุบันคือสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุด พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำดี ทางกาย วาจา ใจ ทางกายไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ทางวาจา พูดจริง พูดไพเราะ ทางใจ เมตตา ไม่คิดร้าย ไม่โลภมาก เมื่อเราทำบ่อยๆ ใจเราก็สะอาดขึ้น กรรมดีก็สะสมมากขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้น ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
อาจารย์คะ แล้วถ้าเราเคยทำผิดพลาดมาก่อน ทำกรรมไม่ดีไว้เยอะ เราจะมีโอกาสแก้ไขไหมคะ
มีแน่นอนครับ พระพุทธเจ้าสอนว่า อดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันทำใหม่ได้ เปรียบเหมือนเราหยดเกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆ มันเค็มจัด แต่ถ้าเราเอาเกลือเท่ากันนั้น ใส่ลงไปในน้ำแม่น้ำใหญ่ๆ น้ำก็ไม่เค็มเลย กรรมเก่าก็เหมือนเกลือ ส่วนกรรมดีที่เราทำในปัจจุบันเหมือนน้ำ ถ้าเราทำความดีมากๆ ผลกรรมชั่วเก่าก็แทบไม่ส่งผลเลย
อาจารย์พูดแล้วพลอยนึกถึงว่าชีวิตเราก็เหมือนเรือที่ล่องไปในสายน้ำ ถึงแม้น้ำข้างหน้าจะขุ่น แต่ถ้าเราพายไปเรื่อยๆ มันก็ออกสู่ที่กว้างและสว่างได้ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยพลอย เปรียบเทียบน่าฟังมาก เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอดีต ขอเพียงปัจจุบันสร้างกรรมดี พากเพียรทำความดี ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้น กรรมเก่าก็เบาบางลง
อาจารย์คะ งั้นข้าให้พลอยสรุป พลอยเข้าใจว่า คนเราเกิดมาเพราะกรรมจริง แต่ไม่ใช่กรรมเก่าอย่างเดียว ปัจจุบันก็สำคัญมาก เพราะเป็นตัวกำหนดอนาคต ถูกไหมคะ
สรุปได้ตรงประเด็นเลยพลอย และขอเสริมอีกนิดว่า การเข้าใจเรื่องกรรมไม่ใช่เพื่อโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น แต่เพื่อให้เรามีกำลังใจสร้างกรรมดี และยอมรับความจริงของชีวิตด้วยปัญญา